ในแผนที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เคยมีช่วงเวลาที่ยอดภูเขาแห่งเศรษฐกิจคือสิงคโปร์ ฐานกว้างคืออินโดนีเซีย ส่วนไทยยืนอยู่ตรงโขดหินระดับกลาง ที่เคยถูกเรียกว่าเสือเศรษฐกิจ แต่วันนี้ สปอตไลท์กำลังขยับไปหยุดที่ประเทศหนึ่ง นั่นคือ เวียดนาม ประเทศที่เมื่อไม่กี่ทศวรรษก่อนหลุดพ้นจากสงคราม วันนี้กลับถูกสถาบันการเงินระหว่างประเทศหลายแห่ง จัดให้เป็นหนึ่งในเศรษฐกิจดาวรุ่งที่เติบโตเร็วที่สุดในภูมิภาค ในปี 2024 ถึง 2025 กองทุนอย่าง AMRO และ IMF ประเมินว่า เศรษฐกิจเวียดนามจะโตราว 6.5 ถึง 7% ต่อปี สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอาเซียนอย่างมีนัยสำคัญ ขณะที่รายงานจากสำนักวิเคราะห์เอกชนบางแห่งระบุว่าในไตรมาส 3 ของปี 2025 GDP เวียดนามโตทะลุกว่า 8%เร็วที่สุดในบรรดาชาติหลักของภูมิภาคในช่วงเวลาเดียวกัน คำถามจึงไม่ใช่แค่ว่า เวียดนามกำลังโตหรือไม่ แต่คือ เวียดนามจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนได้จริงหรือไม่ ทั้งในแง่ขนาดเศรษฐกิจ อิทธิพล และคุณภาพการเติบโต คลิปนี้ช่องชีวิตติดท็อปจะพาไปดูเรื่องราวเศรษฐกิจของเวียดนามที่น่าสนใจ ก่อนจะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่เรานำเสนอ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังเนื้อหากันเลย
ถ้าใครกำลังเบื่อโฆษณามากวนใจเวลาดูคลิปอยู่แล้วก็ฟังทางนี้เลยครับ เราขอแนะนำ YouTube Premium โปรสุดคุ้ม เริ่มต้นแค่ 49 บาทเท่านั้น จะสมัครรายเดือนก็สบายกระเป๋าแค่ 109 บาท หรือถ้าอยากดูยาวๆ แบบไม่ต้องกังวลเลย เพียง 199 บาทใช้ได้ถึง 2 ปีเต็ม แต่ต้องรีบกันนะครับ เพราะโปรแรงๆ แบบนี้จำกัดแค่ 10 ท่านต่อวันเท่านั้น สนใจทักไปที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดท็อป รับไปเลยบริการพิเศษที่เตรียมไว้สำหรับคุณโดยเฉพาะ
เศรษฐกิจวันนี้ของเวียดนามเป็นยังไง จากยากจนสู่ฐานใหม่ของห่วงโซ่โลก หากเรามองย้อนไปเพียง 30-40 ปี เวียดนามยังถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศรายได้น้อย แต่ตามข้อมูล IMF ปี 2025 GDP ต่อหัวของเวียดนาม ขยับขึ้นมาใกล้ 4,700 ถึง 4,900 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี จากระดับประมาณ 3,700 ในปี 2021 รัฐบาลเวียดนามประกาศเป้าหมายระยะกลางชัดเจนว่าภายในสิ้นทศวรรษนี้ต้องการดันขนาดเศรษฐกิจให้แต่ราว 780-800 พันล้านดอลลาร์ และ GDP ต่อหัวมากกว่า 7,400 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าทำได้จริง เวียดนามจะไล่จี้และอาจแซงไทยในแง่ขนาด GDP รวม ตามการคาดการณ์บางชุดของ IMF ที่มองว่าเวียดนามอาจแซงหน้าประเทศไทยได้หลังปี 2028 เป็นต้นไป การเติบโตเหล่านี้ไม่ได้มาจากภาคเกษตรอย่างในอดีต แต่ขยับฐานขึ้นสู่การผลิต อุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์ สมาร์ทโฟนชิ้นส่วนเทคโนโลยี บริษัทระดับโลกจำนวนมากเริ่มโยกสายการผลิตจากจีนและที่อื่น เข้ามาตั้งฐานในเวียดนามตั้งแต่ช่วงสงครามการค้าสหรัฐกับจีนเป็นต้นมา เราไปดูกันที่ FDI เงินลงทุนจากโลกที่ไหลเข้าต่อเนื่อง ในช่วงที่หลายประเทศโดนกระแสเศรษฐกิจโลกชะลอตัว รายงาน ASEAN Investment Report 2024 ระบุว่า แม้ FDI ทั้งภูมิภาคจะผันผวนแต่เม็ดเงินลงทุนในเวียดนามยังพุ่งต่อเนื่อง ข้อมูลจากสถาบันวิจัยและสื่อเศรษฐกิจหลายแห่งชี้ไปในทางเดียวกันว่า ปี 2023 ถึง 2024 เวียดนามทำสถิติ FDI สูงสุดเป็นประวัติการณ์ต่อเนื่อง 3 ปีซ้อน เม็ดเงินลงทุนทะลุกว่า 20,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ติดท็อป 3 ในอาเซียนรองจากสิงคโปร์และอินโดนีเซียเท่านั้น และที่น่าสนใจคือ เงินลงทุนไม่ได้กระจายอย่างไร้ทิศทาง แต่หนักไปที่อุตสาหกรรมการผลิตขั้นกลางและขั้นสูงโดยเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่น อิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนยานยนต์ สมาร์ทโฟน และอุปกรณ์สื่อสาร อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับห่วงโซ่เทคโนโลยีโลก เวียดนามจึงไม่ได้ขายเพียงแรงงานราคาถูก แต่กำลังผูกตัวเองเข้ากับห่วงโซ่การผลิตระดับโลกแบบถาวร แต่ด้านมืดของความสำเร็จนี้คือ เศรษฐกิจเวียดนามกำลังพึ่งพา FDI สูงมาก หากวันหนึ่งทุนต่างชาติเคลื่อนออกหรือเกิดช็อคจากต่างประเทศ ผลกระทบจะสั่นทั้งระบบอย่างเลี่ยงไม่ได้ ไปดูต่อในเรื่องของประชากร จากโบนัสประชากรสู่สังคมสูงวัยที่เริ่มใกล้เข้ามา เรื่องหนึ่งที่ทำให้เวียดนามดูได้เปรียบ คือโครงสร้างประชากร ในปี 2025 ประเทศมีประชากรราว 101 ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นวัยทำงาน อายุ 15-64 ปี เป็นสัดส่วนที่ยังถือว่าค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับหลายประเทศในภูมิภาค หน่วยงานวิเคราะห์ระดับภูมิภาคอย่างแอมโรเคยจัดเวียดนามอยู่ในช่วงโครงสร้างประชากรทองคำ คือมีคนวัยทำงานมากกว่าผู้พึ่งพิงอย่างมีนัยสำคัญ ตั้งแต่ปี 2007 และคาดว่าจะดำเนินไปจนราวปี 2039 แต่เบื้องหลังตัวเลขที่ดูสวยงาม คือสัญญาณเตือนที่ชัดมากขึ้นทุกปี เช่น อัตราเกิดลดลงอย่างต่อเนื่อง ปี 2024 อัตราเจริญพันธุ์เหลือประมาณ 1.9 คนต่อผู้หญิง 1 คน ต่ำกว่าระดับทดแทนประชากร 2.1 เป็นครั้งแรก เมืองใหญ่เช่นโฮจิมินห์ซิตี้ ตัวเลขบางปีต่ำกว่า 1.4 ด้วยซ้ำ ความกังวลนี้ทำให้ในปี 2025 เวียดนามตัดสินใจยกเลิกนโยบายลูกไม่เกิน 2 คนอย่างเป็นทางการ หลังใช้มานานเกือบ 40 ปี เพราะรัฐเริ่มเห็นแล้วว่าหากปล่อยให้เข้าสู่สังคมสูงวัยโดยไร้การเตรียมตัว โบนัสประชากรอันเป็นข้อได้เปรียบ อาจกลายเป็นภาระสูงวัยในเวลาไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า รายงานของแอมโรระบุเพิ่มเติมว่า ณ สิ้นปี 2022 มีเพียงประมาณ 38% ของประชากรวัยทำงานที่เข้าร่วมระบบประกันสังคมเพื่อรับบำนาญในอนาคต ต่ำกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้มาก นั่นหมายความว่า หากเวียดนามแก่ตัวลงโดยระบบสวัสดิการยังไม่ทันเติบโต แรงกดดันต่อเศรษฐกิจระยะยาวจะหนักกว่าที่ตัวเลข GDP ณ วันนี้สะท้อนออกมา ทีนี้เราไปดูการศึกษาและคุณภาพคน จุดแข็งที่โลกจับตา อีกหนึ่งเสาหลักสำคัญคือคุณภาพการศึกษา ผลการทดสอบ Program for International Student Assessment 2022 ขององค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ซึ่งวัดความสามารถของเด็กอายุ 15 ปี ด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และการอ่าน จัดให้เวียดนามอยู่ราวอันดับ 31 ถึง 37 ของโลกตามแต่ละวิชา และถือว่าอยู่ระดับใกล้ค่าเฉลี่ย OECD หรือเพียงต่ำกว่าเล็กน้อยในหลายด้าน หากดูเฉพาะในอาเซียน เวียดนามถูกจัดให้อยู่อันดับ2รองจากสิงคโปร์ ทั้งในด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และการอ่าน สะท้อนคุณภาพของโรงเรียนสายวิชาการที่ค่อนข้างแข็งแรงในประเทศนี้ ภาพนี้ทำให้หลายองค์กรเรียกเวียดนามว่า โรงเรียนผลิตแรงงานเทคโนโลยีของภูมิภาค อย่างไรก็ตาม Program for International Student Assessment 2022 ยังชี้ให้เห็นว่า คะแนนเวียดนามเริ่มถดถอยเล็กน้อย เมื่อเทียบกับรอบก่อนๆโดยเฉพาะด้านการอ่านและวิทยาศาสตร์ เป็นสัญญาณเตือนว่าแม้จะอยู่ระดับสูงในภูมิภาค แต่แรงกดดันต่อระบบการศึกษาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน กล่าวอีกแบบหนึ่งคือเวียดนามมีฐานเด็กเรียนเก่ง แต่หากต้องการเป็นผู้นำอาเซียนด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี ประเทศนี้ต้องเปลี่ยนจากเด็กรู้มาก ไปสู่เด็กรู้ลึกและคิดสร้างสรรค์ได้ ให้ได้ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากกว่าแค่การทำคะแนนสอบให้สูง ในหัวข้อต่อไป เราไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์หลักของเวียดนาม การส่งออก เรื่องอุตสาหกรรม และการเป็นฐานผลิต โครงสร้างเศรษฐกิจเวียดนามวันนี้ ถูกขับเคลื่อนด้วยการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมเป็นหลัก โดยเฉพาะสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์ ชิ้นส่วน และสิ่งทอระดับกลางถึงระดับสูง รายงานจากสำนักวิเคราะห์หลายแห่งระบุว่า เวียดนามเป็นหนึ่งในผู้ชนะจากการจัดห่วงโซ่การผลิตใหม่ของโลก ในช่วงที่บริษัทต่างชาติลดการพึ่งพาจีน และหันมาใช้ยุทธศาสตร์ จีนบวกหนึ่ง เวียดนามจึงกลายเป็นปลายทางสำคัญของโรงงานข้ามชาติจากเอเชียตะวันออกและตะวันตก แต่ความสำเร็จด้านการส่งออกนี้ก็มีด้านเปราะบางเช่นกัน ปี 2025 ธนาคารโลก World Bank ปรับลดประมาณการการเติบโตของเวียดนามลง จาก 6.8% เหลือประมาณ 6.6% โดยให้เหตุผลหนึ่งว่าเศรษฐกิจเวียดนามกำลังเผชิญแรงกดดันจากมาตรการภาษีนำเข้าของสหรัฐที่ปรับขึ้นต่อสินค้าจากเวียดนามบางรายการ ซึ่งกระทบต่อการส่งออกในอนาคตอันใกล้ เมื่อประเทศพึ่งพาการส่งออกสูง ทุกการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายของคู่ค้ารายใหญ่ สามารถสะเทือนเวียดนามได้มากกว่าประเทศที่โครงสร้างเศรษฐกิจพึ่งพาตลาดในประเทศ ทีนี้เราลองไปเปรียบเทียบกับผู้นำเดิมของอาเซียนว่าจะเป็นยังไง หากจะถามว่าเวียดนามจะขึ้นอันดับหนึ่งของอาเซียนได้จริงหรือไม่ ต้องนิยามเสียก่อนว่า อันดับหนึ่งหมายถึงอะไร ถ้าพูดถึงรายได้ต่อหัว สิงคโปร์ยังทิ้งห่างทุกประเทศอย่างมหาศาล ถ้าเป็นขนาดเศรษฐกิจรวม GDP อินโดนีเซียยังครองอันดับหนึ่งด้วยขนาดประชากรที่ใหญ่กว่าใคร หากดูความเป็นศูนย์กลางการเงินและเทคโนโลยีขั้นสูง สิงคโปร์ยังเป็นหัวใจของเงินทุนในภูมิภาค ส่วนไทยและมาเลเซียยังครองบทบาทสำคัญในด้านโครงสร้างพื้นฐาน การท่องเที่ยว การเงิน และภาคบริการที่ซับซ้อน เวียดนามจึงอาจไม่ใช่เบอร์หนึ่งในทุกมิติในเวลาอันสั้น แต่กำลังไต่ขึ้นมาเป็นหนึ่งในสามเสาหลักด้านการผลิตและการเติบโตของอาเซียน เคียงข้างอินโดนีเซียและไทย ในขณะที่สิงคโปร์ทำหน้าที่เป็นฐานการเงิน เงื่อนไขที่เวียดนามต้องผ่านหากจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆ จากข้อมูลทั้งหมดจะเห็นภาพชัดว่าเวียดนามมีโอกาส แต่อีกด้านหนึ่งก็มีเงื่อนไขที่ต้องผ่านให้ได้เสียก่อน 1. ลดการพึ่งพา FDI และสร้างทุนภายในประเทศ จากผู้รับโรงงานต้องค่อยๆ กลายเป็นเจ้าของเทคโนโลยีของตัวเอง 2. เปลี่ยนจากประเทศ รับจ้างผลิต สู่ ผู้สร้างนวัตกรรม ไม่เช่นนั้นเวียดนามจะขยับจากประเทศรายได้ปานกลางไปสู่ระดับสูงได้ยากมาก 3. จัดการปัญหาสังคมสูงวัยตั้งแต่วันนี้ เพราะข้อมูลประชากรชี้ชัดว่าเวียดนามจะเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบตั้งแต่ราวปี 2034 เป็นต้นไป หากระบบบำนาญและสวัสดิการยังไม่พร้อม เศรษฐกิจจะถูกถ่วงในระยะยาว 4. พัฒนาคุณภาพการศึกษา จากเน้นปริมาณ สู่การสร้างคนคิดลึกและคิดแตกต่าง คะแนนสอบสูงคือจุดเริ่ม แต่ผู้นำอาเซียนในศตวรรษหน้าต้องมีระบบที่ผลิตนักคิดนักออกแบบนักประดิษฐ์ให้ได้ต่อเนื่อง 5. กระจายผลประโยชน์จากการเติบโต ให้ไม่ใช่เพียงเมืองอุตสาหกรรม หรือชนชั้นกลางในเมืองใหญ่เท่านั้นที่ได้ประโยชน์ เพราะหากความเหลื่อมล้ำขยายกว้างเกินไป ความมั่นคงทางการเมือง สังคมจะกลายเป็นจุดอ่อน บทสรุปของเรื่องนี้ เวียดนามจะเป็นที่หนึ่งหรือไม่ หรือเรากำลังถามผิดคำถาม เมื่อมองผ่านตัวเลข GDP การเติบโต FDI และคุณภาพการศึกษา เวียดนามคือหนึ่งในชาติที่มาแรงที่สุดในอาเซียนอย่างไม่ต้องสงสัยในช่วงทศวรรษ 2020 หลายสำนักคาดว่า ขนาดเศรษฐกิจเวียดนามอาจไล่ทันหรือแซงไทยได้ภายในไม่กี่ปีข้างหน้า แต่ตำแหน่งอันดับหนึ่งของภูมิภาคในความหมายที่แท้จริง อาจไม่ใช่การแข่งขันกันเพียงตัวเลขทางเศรษฐกิจ เมื่อถึงจุดหนึ่งคำถามสำคัญอาจไม่ใช่ ใครรวยที่สุด ใครโตเร็วที่สุด แต่คือ ชาติใดในอาเซียน จะใช้สติปัญญาทรัพยากรและคนของตัวเอง สร้างสังคมที่มั่นคงเป็นธรรมและยั่งยืนได้มากที่สุด เวียดนาม อาจเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงตำแหน่งนั้น แต่การแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เวียดนาม ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ต่างก็ถูกเวลาบังคับให้ต้องพิสูจน์ตัวเองเช่นกัน ในอีก 20 ปีข้างหน้า เมื่อนักประวัติศาสตร์หันกลับมามองอาเซียนยุคนี้ พวกเขาจะเขียนชื่อประเทศใดไว้ในบรรทัดแรกของประวัติศาสตร์ภูมิภาคนี้